เขื่อนโตมากับคำที่รู้ความรู้สึกที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ คุณค่าของเขื่อนไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะดีพอ อย่างอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราต้องดี งานต้องดี performance ต้องดี ต้องเป็นคนที่ดี เรียนต้องดี ทุกอย่างต้องควบคุมได้อะครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าคนเห็นสิ่งที่เราเป็นเนื้อแท้ของเขื่อนที่ตอนนั้นนะครับ ไม่ได้เป็นนักร้อง ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าไม่ได้ตัดผมทรงเนี้ย คนต้องไม่รักเราแน่เลย ขนาดเรายังรักตัวเองไม่ได้เลยถ้าเรารักตัวเองไม่ได้แล้วใครจะมารักเราอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นแรงกดดันที่แบบกระทบเขื่อนมากๆตั้งแต่เด็กจนเอฟเฟกต์ตอนโตเลยครับ
แล้วเรารู้สึกแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
รู้สึกตั้งแต่เด็กแต่มันมาชัดตอนเริ่มเป็นนักร้องค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะเสียงข้างนอกมันเริ่มเยอะค่ะ มันมีคนที่พร้อมจะแบบโจมตีเรา แล้วก็แบบเราก็รู้สึกว่า เออว่ะ ถ้าเกิดฉันจะเป็นคนที่ดีพอให้คนที่มาเกลียดเรารักเราได้เนี่ย เราต้องทำทุกอย่างที่เราทำได้ในการควบคุมของเราให้มันดีที่สุด
คนใกล้ตัวที่สุดของเราเป็นไงคะ คุณแม่ครอบครัว
ตอนนั้นนะเคยเห็นว่ากระแสมันเริ่มไม่ดีแล้ว
กระแสอะไรไม่ดี
กระแสในแบบโลกอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเราเป็นอะไร คือคนพยายามจะบอกว่าเราเป็นอันนี้ เราเป็นเกย์ เราเป็นตุ๊ด เราเป็นกระเทย
ซึ่งตอนนั้น
เรายังไม่รู้เลยเราเป็นอะไร
แล้วตอนนั้นแล้วตอนนั้น K-OTIC ยังยัง active อยู่ไหมหรือว่า
เอา active active มาก ตอนนั้นคือ
active
peak
ดังมาก
อืม
peak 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 ก็เลยบอกคุณแม่จำได้เลยว่าวันนั้นไปงานเสร็จมาแล้วก็เหนื่อยมากครับเหนื่อยมากๆจริงๆอ่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นหลักจิตวิทยาถ้าเราเหนื่อยมากๆจริงๆเนี่ยเราจะพูดในสิ่งที่เราอาจจะไม่พูดเวลาเราไม่เหนื่อย เดินไปหาคุณแม่เลย แล้วก็ปลุกคุณแม่ปลุกคุณแม่ปลุก
แสดงว่าไปดึก
คุณแม่นอนอยู่คุณแม่นอนอิ่มคาร์โบไฮเดรตอยู่นอน
น้องอิ่มคาร์โบไฮเดรต
นอนอิ่ม carb อยู่จำได้เลยว่าเขย่าคุณแม่แล้วถ้าคุณแม่ก็คือว่าไงว่าไงหนู คุณแม่ก็ตื่นขึ้นมามึนๆฉันก็บอกคุณแม่ว่าแม่หนูหนูคิดว่าหนูแบบไม่ใช่ผู้ชายหนูคิดว่าหนูเป็นเกย์อย่างเงี้ยเขื่อนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกย์คืออะไร ไม่ใช่ผู้ชายคืออะไร แค่พูดแค่นี้ไปก่อนว่าสิ่งที่เขื่อนคิดว่าสังคมบอกว่าเขื่อนเป็นเขื่อนคิดว่าไม่ใช่ คุณแม่ก็มองแบบมองแบบมึนๆนิดนึงอะค่ะ แล้วก็จับไหล่แล้วก็บอก
งัวเงียงัวเงียเพิ่งตื่น
งัวเงีย แล้วก็บอกว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขนะลูก
อ่า
อืม
โอเค แล้วก็นอนต่อ แล้วคุณแม่ก็หลับไปนอนต่อไปเลย
จริงๆคุณแม่ไม่รู้ตัวเหรอฮะตอนนั้นคุณแม่
<laughs> ยังหยิบคาร์โบไฮเดรตไปมา
ใช่
เฮ้ยแต่มันเป็นประโยคที่ดีนะ
แต่คุณแม่เจ๋งมากเนาะ
ค่ะ
ใช้ชีวิตให้มีความสุข
ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ใช้ชีวิตให้มีความสุขใช้ชีวิตให้ดีแล้วก็นอนต่อ ซึ่งทุกวันนี้พอมองกลับไปอ่ะเรารู้สึกมันเจ๋งมากสำหรับครอบครัวที่เราเกิดมาเนี่ยจะ
มาก
ค่ะ
ยอมรับเราแบบนี้มันดีมาก แต่ใน moment ตอนนั้นนะเราช็อตเราเตรียมตัวมาแล้วว่ามันจะมีแบบซีนแบบซีนอารมณ์หรือว่าซีนดราม่าซีนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีมันกลายเป็นแบบสบาย
กอดกันร้องไห้อย่างเงี้ยเหรอ
และจบสั้นง่าย
ตื่นมาอีกวันหนึ่งไม่มีอะไรลูกทำอะไรลูกทำเลย และคุณแม่ก็เป็นอย่างนั้นจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้นิยามตัวเองได้หรือยังคะว่า แอล จี บี ที คิว พลัส เขื่อนคือ
ตัวนิยามที่เข้ากับเขื่อนมากที่สุดเลยคือคำว่า queer คำว่า
ค่ะ
queer ก็คือตัว Q ครับ ในมุมปรัชญานะเขื่อนมองว่า queer ไม่ใช่ gender อย่างเดียว แต่เป็นการใช้ชีวิตเนี่ย
ค่ะ
queer แปลว่าอะไรที่ไม่ไม่ตายตัว
อืม
มีความลื่นไหล
ค่ะ
มีการตั้งคำถามตลอดเวลา และสุดท้ายแล้วเมื่อเรานิยามคำว่า queer ได้เมื่อไหร่ ความหมายของมันก็หายไปละ
ค่ะ
เพราะคำว่า queer เนี่ยคือการคำเป็นคำที่คำหานิยายคำนิยายไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขื่อนรู้สึก relate กับคำว่า queer ค่อนข้างมากเลยค่ะ
คือรักคนคนนี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าคนนั้นเป็นเพศอะไร แต่รักคนคนนี้เพราะคนคนนี้คือคนคนนี้
ณ ณ ณ ตอนนี้นะครับ ในในชีวิตในวัยนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วเขื่อนหลงรัก เขื่อนมีใจ เขื่อนสนใจ คนทุกรูปแบบ